สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า ภัยพิบัติเนาะ Disaster Nature เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อไป คนเยอะมากเลย แผนที่ถัดไป เปิดที่ดิน ใช่เหรอ นั่นมันอวกาศไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ย นาฬิกาอยู่ข้างบน มันมี quest อาหารด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอากัน นี่อันนี้ก็ได้ โอเค กดตุ่มก่อน กดตุ่ม กดตุ่มหรือยัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรอะ ยานมันขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย หายไปแล้ว แอบก่อน เฮ้ย พายุทอร์นาโด ออกจากที่นี่แล้ว เฮ้ย พายุมาทางนี้ เอ้ย เดี๋ยวมาดูดีกว่าเพื่อนๆแต่งตัวเป็นอะไรมั่ง น้องแมว น้องแมวแต่งเป็นโกคุเหรอ น้องแมว แล้วก็คนนี้แต่งตัวเป็นเดวิล คนนี้แต่งตัวเป็นแก๊งกระดูกด้วย แก๊งกระดูกหล่อเท่เบคอน ส่วนเราแต่งตัวเป็น GamexCaster นะ โอ้ พายุสูงจัง มันกำลังลอยมาทางนี้เด้อ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนั้นทำไมนาฬิกามันหมุนเร็วจัง ออกมาแล้วๆ โอ้ย เขาปลิวไปแล้ว ช่วยด้วย เขาปลิวไปแล้ว โอ้ย มันมาแล้ว โอเค ถือว่ายังรอด เดี๋ยว เอานาฬิกาไปส่งก่อน เนี่ย อันนี้ quest ลับที่ฉันต้องการ อีกอันหนึ่ง โอเค โอ้ยกระเป๋าเป็ดอันนี้น่ารักจังเลย ด่านต่อไปความปลอดภัยที่2เหรอ อันนี้มันเหมือนสถานที่ก่อสร้างเลยนะ วันนั้นไงเห็นแล้วอันนึง อึ๊บ โอเค อันนั้นก็มือ เอ้าทำไมออกไม่ได้ล่ะ มันมีกระจกด้วยเหรอ โอเค ขี่รถได้ไหม ไม่ได้ เนื้อ มันจะมีอะไรอะตาเนี้ย โอ้ยอย่าเดินชนสิ อึ๊บ โอ้ย ยิงอยู่ห่างจากไฟ คืออะไรอะ อยู่ห่างจากไฟหมายถึง หือ ยังไงเอ่ย อุ้ยไฟไหม้เนี่ย แย่แล้วมาเหอะ ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้ว โอ้ยดูสิ คนนั้นจะโดนฆ่าอีกแล้ว ออกมาแล้ว อย่าไปยืนมานาน ลงมา โอ้ยแย่แล้วมันกำลังลามทางนี้แล้ว ลงมา มันกำลังลามขึ้นไปแล้ว ลงมา ว้าย โอ้ยคนนั้นค้างอยู่บนนั้นด้วย โอเค โอ้ยครบพอดีเลย3 อัน โอเค ไหนอะแล้วให้อะไรอะ มัน quest เสร็จแล้วเหรอ quest เสร็จสมบูรณ์ คุณช่วยประหยัดเวลาได้มากขอบคุณ แผนที่ถัดไป โอ้ยนี่มันรถแข่งเลย สถานที่รถแข่ง โอเคขอขี่รถด้วยได้ไหมอ่ะ เอาคันนี้ โอ้ย เอา ไม่มีรถเลยอ่ะ ขอขี่ด้วย เฮ้ยอย่าชน ขอนั่งด้วย เฮ้ยมันครึ้มอีกแล้ว หาที่แอบก่อน ฝนตกแน่เลย จริงๆด้วยฝนกด อยู่ในบ้าน โอเค หาสถานที่ปลอดภัยก่อน เขาบอกว่าต้องอยู่ในบ้าน แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านนะซื้อ อันนี้ได้ไหมเอ้า อุ้ย อุ้ยเลือดจะหมดแล้วอ่ะ อุ้ย ช่วยด้วย คนนี้แต่งตัวเป็นนักเรียน คนนี้แต่งโอ้ยนักเรียนไทยนี่ณัฐทิชาเหรอ คนนี้แต่งตัวเป็นน้องฉลามน้อย น่ารักจังเลย คนนี้นายเบคอน เขาเต้นอะไรกันน่ะ ตอนนี้แต่ละอย่างเราจะหายไปแล้วนะเนี่ย เราจะไม่เหลืออะไรบางแล้วโอ้ยชุ อะไรอ่ะ เอาตายได้ยังไงอ่ะ โอ้ โอ้ดีทำไมหนังสือเยอะจังขอดูหน่อย หนังสือเยอะเกินไปไหม อ๋อเขาซื้อเหรอ อ๋อน่าจะเป็น UTC ป่ะที่แจกฟรีเนาะ โอเค เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าไม่ได้ดูอีกนะ เจอกันอีกคลิปหน้าสวัสดีนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบายเย้